การที่จะไปด่าคนอื่น หรือว่าโพสต์ประจานคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้ทวงหนี้ด่าลูกหนี้ หรือว่าเมียหลวงด่าเมียน้อย ประจานเมียน้อยนะครับ โดยบางคนเนี่ยก็เอารูปของคนอื่นมาเนี่ยแล้วก็โพสต์ด่าเขียนด่านะครับ อีนี่เป็นเมียน้อย อีนี่เป็นหนี้ไม่ใช้หนี้เมื่อไหร่จะจ่ายสักทีนะครับ หรือว่า เป็นคำหยาบคายนะครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะการที่ทำแบบนี้นะครับ อาจจะเข้าข่ายนะครับ เป็นความผิดตามกฎหมาย ไม่ว่าจะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ อันนี้คุก 2 ปีปรับ 200,000 เลยนะครับ หรือว่าดูหมิ่นผู้อื่นด้วยการโฆษณานี้คุก 1 เดือนปรับ 10,000 แล้วต้องบอกว่าอย่าคิดนะครับว่าไม่ติดคุก เพราะว่าเงื่อนไขการติดคุกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปด่าเขาเนี่ยแล้วคุณเคยติดคุกมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ เวลาศาลลงโทษเนี่ยศาลรอลงอาญาไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องการด่าต่างๆเนี่ยมันก็รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของพรบคอมด้วย ถ้าหากว่าคุณเอารูปคนอื่นเข้ามาตัดต่อแล้วไปด่าให้เขาเสียหายเนี่ยซึ่งพรบคอมเนี่ยโทษมันก็หนักขึ้นกว่าปกตินะครับกว่าหมิ่นประมาทอะไรอีก ดังนั้นนะครับในเรื่องพวกนี้ก็ต้องเตือนนะครับว่าอย่าไปทำนะครับ แต่ว่าก็มีลูกความบางคนเนี่ยมาปรึกษาผมเอ๊ะถ้าเกิดว่าโพสต์ในลักษณะเนี่ยจะเป็นความผิดตามกฎหมายไหมหรือว่าไปแจ้งเตือนลูกหนี้อย่างเงี้ยให้เขาชำระหนี้อย่างเงี้ยนะครับในการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับในการที่จะบอกหรือว่าแจ้งข่าวหรือว่าแจ้งเตือนลูกหนี้เนี่ยให้มาชำระหนี้นะครับหรือว่าจะโพสต์ถึงคนที่เป็นเมียน้อยเนี่ยนะครับอย่างไรให้เขาหยุดการกระทำหรือว่าให้เขาหยุดการเป็นเมียน้อยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีนะครับคือคนที่มาปรึกษาผมเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันผิดกฎหมายไหมนะครับหรือว่าทำแบบเนี้ยมันจะเข้าข่ายเสี่ยงโดนฟ้องไหมก็ต้องบอกเลยนะครับคือถึงแม้ว่ากฎหมายเนี่ยจะระบุว่าการหมิ่นประมาทด้วยหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปใส่ความผู้อื่นเนี่ยอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันไม่เสมอไปนะครับกฎหมายมีข้อยกเว้นอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับหรือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามีเงื่อนไขตามกฎหมายนะครับเหล่านี้นะครับเวลาศาลตัดสินเนี่ยหนึ่งเราอาจจะไม่ผิดเลยก็ได้นะครับสองเราอาจจะผิดแต่ไม่ต้องรับโทษก็สามารถที่จะทำได้นะครับสามคือเขาไม่สามารถที่จะดำเนินคดีอะไรกับเราได้เลยนะครับ มันก็มีช่องทางทางกฎหมายอยู่นะครับ ซึ่งลูกความเนี่ยที่มาปรึกษาผมเนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เข้ามาคุยเวลาจะโพสต์ทีก็มาถามว่าอย่างเงี้ยผิดกฎหมายไหมอะไรนะครับ หรือว่าเข้าข่ายจะโดนฟ้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ แอดไลน์มาที่ 0957563521 นะครับ ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกนะฮะว่าทางผมเนี่ยนะครับ เวลาถ้าใครมาปรึกษาเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าอยากปรึกษาฟรีนะครับ ติดต่อที่สภาทนายความนะครับ ลองติดต่อดู ซึ่งเห็นบอกว่าเขามีบริการให้คำปรึกษาทางกฎหมายฟรีครับ